ฟอร์มกับแมนยูเป็นเหตุนะครับโอ้โหทางด้านของฟิออเรนติน่าม่วงมหากาฬเนี่ยกลัวว่าโซฟิยานอัมราบัตราคาจะตกลดฮวบไปเลยนะครับมีรายงานข่าวล่าสุดจากฟุตบอลอิตาเลียครับบอกเลยว่าโซฟิยานอัมราบัตเตรียมกลับไปสู่อ้อมอกของฟิออเรนติน่าอีกครั้งหลังจบฤดูกาลนี้เนื่องจากมีความเป็นไปได้สูงมากๆที่แมนยูไม่ซื้อขาดเขา กองกลางวัย ยี่สิบเจ็ด ปีคนนี้ย้ายมาอยู่กับแมนยูด้วยสัญญายืมตัวพ่วงกับออปชั่นซื้อขาดเมื่อซัมเมอร์ที่แล้วจ่ายค่ายืมไป เจ็ดจุดเจ็ด ล้านปอนด์พร้อมกับรับผิดชอบเรื่องค่าเหนื่อยตลอดทั้งฤดูกาลอีกด้วยสำหรับแมนยู อัมราบัตเนี่ยถูกคาดหวังว่าจะเข้ามาแก้ปัญหาแดนกลางของแมนยูหลังจากเคยร่วมงานกับเอริก เทนฮากในทีมของอูเทคระหว่างปี สองพันสิบห้า ถึง สองพันสิบเจ็ด ยังไงก็ตามครับดาวเตะชาวโมร็อกโกคนนี้ยังไม่สามารถสร้าง อิมแพค อย่างที่ถูกคาดหวังเอาไว้ได้เลยแถมโดนจับไปเล่นเป็นแบ็กซ้ายในบางเกมอีกด้วยนะครับ อัมราบัตเนี่ยถูกส่งลงมาเป็นสำรองแทนที่ของคอบบี้ไมนูในช่วงท้ายเกมที่แมนยูบุกไปแพ้แมนซิตี้ สามหนึ่ง เมื่อวันอาทิตย์ที่ผ่านมาเขาเนี่ยมีส่วนรับผิดชอบเต็มๆกับประตูปิดกล่องของแมนซิตี้เพราะทำเสียบอลจนโรดี้ฉกได้นะครับก่อนจ่ายให้ฮาแลนด์ทำประตู เงื่อนไขซื้อขาดของแมนยูอยู่ที่ สิบเจ็ด ล้านปอนด์พร้อมกับค่าแอดออนอีก สี่จุดสอง ล้านปอนด์แต่มีการเปิดเผยว่าแมนยูไม่น่าจะซื้อขาดนับตั้งแต่ไมนูแจ้งเกิดกับทีมชุดใหญ่นะครับ แล้วรายงานจากฟุตบอลอิตาเลียบอกว่าผลงานของอัมราบัตเนี่ยทำให้มีโอกาสน้อยมากที่แมนยูจะซื้อขาดนะครับ อัมราบัตได้โอกาสรับออกสตาร์ตตัวจริงไป เจ็ด จาก ยี่สิบเจ็ด นัดในศึกพรีเมียร์อังกฤษนะครับฤดูกาลนี้และเป็นตัวสำรองอีก หก เกม หากแมนยูไม่ซื้อขาดอัมราบัตเนี่ยเขาก็จะยังมีสัญญากับฟิออเหลืออีกหนึ่งปีฉะนั้นเนี่ยฟิออต้องตัดสินใจว่าจะขายเขาด้วยราคาที่มันลดลงหรือเอากลับมาใช้งานพร้อมกับยื่นสัญญาใหม่ให้อะไรเงี้ยครับ ขณะที่ทางลูกพี่อย่างโรมาโน่ก็บอกว่ายูเวนตุสเคยแสดงความสนใจที่อยากจะเซ็นสัญญากับอัมราบัตในเดือนมกราคมที่ผ่านมาด้วยแต่ก็ไม่ได้เกิดขึ้นนะครับก็ต้องมาตามสถานการณ์ครับของโซฟิยานอัมราบัตเพราะว่าอยู่กับแมนยูตอนนี้ครับฟอร์มตกไปแบบเยอะมากๆนะครับไม่ไม่เฉิดฉายเลยครับไม่เจอจารัสแหละโอ้โหก็เลยโดนสับเละเทะนะครับในเกมล่าสุดไปเสียบอลแบบนั้นครับไม่เหลือนะครับปิดกล่องไปเลย สามหนึ่ง สำหรับแมนเชสเตอร์ซิตี้ทุกคนครับมีความคิดเห็นยังไงกับสถานการณ์ของอัมราบัตสามารถคอมเมนต์เข้ามาได้ครับ ราคาน่าจะตกไปหวบเลยนะจ๊ะนะจ๊ะ